มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เราเตรียมตัวจะไปทำงานกันนะ ฝนก็ตก อืม มาแล้ว อาทิตย์ที่สองของการขับรถ ฝนตก แล้วก็เข้ากะกลางคืน ต้องขับรถตอนกลางคืน อ่า เดี๋ยวเขาจะมาทำถนนแล้ว ตั้งแต่เขามาเดินท่อน้ำประปาใต้ดินใหม่ เขารื้อถนนออก วันนี้เขาก็มาเริ่ม เริ่มจะทำแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาลาดยาง อืม ฝนตก ฝนตก